ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ทำวิธีตรวจเสียง ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ การที่เราจะเอาเสียง มาใช้กับคลิปวิดีโอของเราครับ เราต้องตรวจสอบว่า เสียงที่เราเอามาใช้มันจะ ละเมิดลิขสิทธิ์ไหมครับ นี้ผมจะทำเป็นรูปภาพแล้วก็ใส่เป็นเพลงครับ ครับ ผมก็เลือกเป็น รูปภาพ อันหนึ่งครับ ครับ มี รูปนกครับ อ่า ได้มาแล้ว เนี่ยมันสั้น ผมก็ลากลากมันเอาความยาวที่ ที่เราต้องการต้องการแค่ไหน นี่ผมจะเอาประมาณหนึ่งนาทีครับ ประมาณหนึ่งนาที ครับ เสร็จแล้ว ผมจะไปหาเอาเป็นเนื้อเพลงครับ มามาใส่ครับ ครับผมครับนี้ก็เราก็ ไป ไปเลือกคำว่าเสียงเพลงเสียงครับ อันนี้มันออกมาแล้ว เนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ยผมก็เลือกไปเลยครับ อยากรู้ว่าเสียงอันนี้มันจะ มันจะ มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย เสร็จแล้ว ทีนี้เราเอาเสียงมาแล้ว เราก็ต้องตรวจสอบ ครับว่าเสียงที่เราเอามานั้น มันละเมิดลิขสิทธิ์ ละเมิดลิขสิทธิ์ไหมครับ ครับ เนี่ยลิขสิทธิ์อ๋ออันนี้เขาบอกว่าเพลงที่เราเอามาเนื้อเพลงที่เอามานี้ใช้ได้ครับผ่านครับโอเคนั้นก็ใช้ได้ครับ นอกจากที่ผ่านแล้ว เราก็ เลื่อนมัน <coughs> ดูไอ้จุดไหนที่เราต้องการแก้ไข ครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพตัวนี้มันเป็น ภาพที่วิ่งได้ รีมูฟได้ครับตามที่เราต้องการครับ ภาพนี้อันนี้เป็นวิดีโอ เอารูปภาพมาทำเป็นวิดีโอคลิปครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูกันเลื่อนเลื่อนเนี่ย ไอ้ภาพมันจะสั้นกว่าเสียง อันนี้ผมก็ตัดเอา เอามันเท่ากันครับอ่าแล้วก็ลบออกตัวนั้นไปให้มันเท่ากันครับ นี้ผมจะมาดูภาพ ผมจะ ทำภาพให้มัน ไอ้เคลื่อนไหวได้ครับ สุดท้ายนี่มันจะมี ต่อท้ายลิขสิทธิ์เนี่ยเราก็ต้องตัดออกเหมือนกันนะไอ้ตัว ตัวไอ้ อ๋อ นี้ผมจะทำภาพเคลื่อนไหวได้ครับ เนี่ยเราก็เดินไปนิดนึง แล้วก็กด กดไอ้ตัวบวก บวก แล้วมันก็ขึ้นเป็นสี สีแดงอ่ะ แล้วก็เดินไป แล้วก็ เราก็ปรับภาพให้มัน อ่า มันเล็กลงไปเนี่ย ตามตามสไตล์ของเพื่อนๆว่าจะ จะทำแบบไหนก็ได้ครับ แล้วก็เดิน เดิน เดินอีก แล้วก็ไปกดอีก แล้วก็ย้าย ย้ายภาพครับ เราก็ต้องทำ ทำตามที่เราจะชอบเอาสไตล์ไหนอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบครับ นี่ก็ผมก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆครับ ขยายภาพ เสร็จแล้วมันจะเดินตามที่เราต้องการแบบนี้ครับ อันนี้มันเป็นสไตล์ที่เราต้องการแบบไหน เราก็ขยับภาพตามที่ชอบครับผม อันนี้ผมก็เดินไปเรื่อยๆ ผมจะทำให้มันใหญ่เท่ากับเท่าเดิมครับ ครับ อันนี้เราสามารถจะเอารูปภาพแบบนี้มาทำเป็นคลิปวิดีโอได้ครับ ที่เราไม่ต้องไปถ่ายคลิปวิดีโอสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปถ่ายวิดีโอครับ ครับ ก็เอามาใช้ได้ อ่า นี่ผมจะลองให้ดูครับผม อ่า เนี่ย มันเป็นสไตล์แบบนี้นะ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะ ผมจะตัดมันท่อนหนึ่ง เอาไว้เฉพาะภาพเคลื่อนไหวแค่นั้นครับ เนี่ย ผมเอา เอาตัดเอาแค่นี้ ไม่ใช่ตัดออกครับ ตัดให้มันเป็นท่อน โอเคเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวท่อนนี่เราสามารถจะใช้เอฟเฟกต์อะไรก็ได้ เอฟเฟกต์เคลื่อนไหวต่อตัวนั้นนะครับ แล้วก็เลือกเอาอันไหนที่เขาไม่เสียตังค์ครับ ที่เขาเขียนโปรนั้น อันนั้นใช้ไม่ได้นะ ก็มันเสียตังค์ครับ เลือกอันไหนที่ <coughs> ไม่มีโปรครับ อ่า ตัวนี้มันพามันเดินนะ ครับ เนี่ย ตามภาพเลย ตามที่เราต้องการ ต้องการเลยครับ ครับ แล้วก็เราลองเช็คดูว่ามันสมบูรณ์หรือยัง โอเคเนี่ย ไอตัวท้ายมันจะติดลายน้ำเราตัดออกได้ครับผม อันนี้ผมบันทึกมันแล้วครับ บันทึก น่าจะใช้เวลาสักนาทีเดียว น่าจะประมาณนั้น เพราะว่ามันยาว